นมัสการครับพระคุณเจ้าครับ
นมัสการค่ะ
จะเจริญพรจ้ะ
หลวงพ่อครับสนใจไหมให้อยากไปฟังเรื่องลับลับลับหลังไมค์
แม่ ถ้าเข้าได้อย่าไป
<laughs>
<laughs> ถ้าไปก็จะมีพระองค์เดียว
ค่ะค่ะ หลวงพ่อค่ะวันนี้ดูรู้สึกว่าวันนี้ก็จะมีข่าวเฉาๆในเรื่องของในวงการผ้าเหลืองอีกแล้วนะคะหลวงพ่อค่ะตั้งแต่ต้นปีเลย
ฮะ มาไป มาแรงด้วย
ครับ
อืม นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเอ่อถ้าเป็นไปได้ก็คือน่าจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะถ้าเกิดเป็นความจริงที่เกิดขึ้นนะคะ
ไม่อยู่ในวัดในวาเที่ยวเล่ร่อน ไม่ใช่เดินธุดงค์ แต่แบบไปเที่ยวถูดงไปทำไม
ครับ
ไม่ได้ไปธุดงค์
อืม ค่ะ
อืม
อาอาจจะมีเรื่องของ
ก็ดีนะแต่คราวนี้แต่มาว่า เออใครเห็นภาพพจน์วันนั้น ก็คงจะขยาด
อืม
จับมัดใส่กุญแจมือแล้วดันพรวดขึ้นรถเลย ต้องเรียกกันว่า ทำสมน้ำสมเนื้อกัน
ครับ
ค่ะ
อืม อย่างกรณีมี เจ้าอาวาสดังที่มุกดาหารครับหลวงพ่อพระพลตอนนี้ก็กำลังดังมากเลยมีแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี เป็นจำนวนมากแต่ว่าถูก
อืม
แฉพฤติการที่แบบว่าโอนเงินให้สีกาเดือนละหมื่นอย่างนี้เป็นต้นฮะแบบนี้ในทางศาสนานี่มีกันไหมครับหลวงพ่อครับ
อืม <laughs> เดี๋ยวเอาเงินศาสนาไปโอนให้ สีกาชาวบ้าน
อืม
นรกกินหัวเนี่ย
อืม
ตายแล้วหลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าพระแบบนี้
อืม
ตายแล้วโยมพบาลจะเขกหัว
อื
ค่ะ
ม
ไม่รู้ว่าเงินใครเงินใคร เอาไปเปไปให้ มันเขาทนุบำรุงพระศาสนาคนบางคนเนี่ยเขา ยกมือไหว้บุญกรรมพึมพำขอให้เงินก็ไปจับไปเป็นประโยชน์พระศาสนาให้รุ่งเรืองมั่นคงเขาเอาอธิษฐานอย่างนี้แล้วแล้วเอาไปใช้นอกเรื่องนอกราว
อืม
นอกจากพระธรรมวินัยจะรุ่งเรืองแต่กลับจะ เอ่อซบเซาเงียบเฉา เพราะพฤติกรรมแบบนี้
อืม
ประเภททุงมังกุ ภาษาพุทธเจ้าท่านเรียกนะ
ครับ
ภิกษุผู้หน้าด้านเก้อยาก ไม่อายไม่เขินไม่กระดาก นี่เขาเรียกทุงมังกุ
อืม อื
อืม
ม
ค่ะ
และเมื่อสืบจนทราบแล้วว่าท่านก็ยอมรับว่ามีการพูดจาเกี่ยวพาราสีกับอดีตแม่ชีที่ออกมาแฉในครั้งนี้ก็โดนขับไล่ออกจากวัดก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าเข้าปริวาสกรรมครับหลวงพ่ออยากจะ เข้าใจว่ามันคืออะไรครับการที่ถูกขับไล่ออกจากวัดแล้วจะมีเข้าปริวาสกรรม
เอ่อ อาบัติอาบัติตัวนี้มันอาบัติรองจากขาดจากความเป็นพระ
ค่ะ
อ๋อ
พูดจาเกี้ยวพาราสีกับสีกาเนี่ย เป็นอาบัติสังฆาทิเศษต้องเข้าไปอยู่ปริวาสกรรม
อืม ครับ
เก้าวันเก้าคืนอะไรเนี้ย
โอ้
เออแล้วก็มีไปบอก เอ่อประพฤติของตนต่อหน้าสงฆ์ว่าต่อไปจะไม่ทำอีกแล้ว แต่ให้สัญญากับหมู่สงฆ์
อืม
ที่ทำคณะสังฆกรรม ปลดเปลื้องอาบัติ สังฆาทิเศษให้กับพระ
ครับ
ที่โดนมา
อืม
แค่จับมือไม่ได้ล่วงล้ำล่วงเพศ
ค่ะ
ก็ จับไม้จับมือจับเนื้อต้องตัวด้วยความกำหนัดยินดีเนี่ย ก็สังฆาทิเศษพูดเกี้ยวพาราสี
อืม
ก็โดนสังฆาทิเศษทั้งหมดมีสิบสามข้อ
โอ้
อืม
ครับ
ซึ่งซึ่งเอ่อไม่ถึงขั้นจะต้องสึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ต้องสึกยังไม่ต้องสึกยังไม่ขาดจากความเป็นพระ
อืม
แต่เรียกว่ามินเมเต็มทีแล้ว
หมิ่นเหม่
ต้องเอามาซ่อมกันแล้ว
อืม อื
อืมค่ะ
ม ครับการที่มีข่าวมีคราวออกมาครับหลวงพ่อมองว่าจะเป็นการช่วยกันปกป้องศาสนาหรือว่ามันก็หมิ่นเหม่ที่จะเหมือนเอ่อออกมาแฉกันเองทำลายกันเองครับหลวงพ่อครับ
ก็มันเป็นปัญหาโลกแตกแบบนี้มานานแล้ว
ครับ
แฉพฤติกรรมใส่ร้ายก็มีจริงก็มี
ค่ะ
อืม
เออแต่หลวงปู่มั่นท่านแตก ท่านบอก จะพูดให้ร้ายใครถึงแม้เป็นเรื่องจริง
อืม
ถ้ามันทำให้เราลำบากเขาลำบาก
อืม
เราจะต้องมาถกเถียงกันต่อสู้กัน
ครับ
ก็อย่าทำได้เลยเพื่อความสงบ
อื
ของหมู่สมณะ
ม
อืม
หลวงปู่มั่นท่านพูดอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะ
ท่านจะไม่ให้ลูกศิษย์ไปเปิดโปงแฉใคร ถึงแม้จะเห็นมาว่าเป็นจริง
อืม
เพื่อรักษาความสงบของหมู่คณะไว้ แต่ถ้าว่าแฉกันไปแฉกันมา ก็เป็นแผลกันทั้งคู่ก็ลำบาก
อืม
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะเอ้ยหลวงพ่อค่ะอย่างนี้เนี่ยเอ่อที่เราตั้งหัวข้อเอาไว้แล้วก็วันนี้อยากให้หลวงพ่อเทศน์ธรรมนะคะให้คุณผู้ฟังเองอย่างเรื่องของการฝึกตนให้รู้เท่าทันอย่างกรณีนี้เองเนี่ยก็ถือว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม ใช่แน่นอนอยู่แล้วถ้ารู้สึกตัวซะก็ไม่ปล่อยโอกาสให้เอาเงินเอาทองของชาวบ้าน ที่ตั้งใจให้ทนุบำรุงเอามาเสียหายเด็ดขาด
ค่ะ
อืม
อืมอย่างปัจจุบันเองเนี่ยอย่างเรื่องของการหลอกลวงเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเนี่ยค่ะก็มีเยอะมากเลยนะคะถึงขนาดตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนแค่ประชาชนอย่างอย่างเราแล้วนะคะหลวงพ่อขา
ครับ
อืม
ถึงขนาดนายกรัฐมนตรีก็โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาคุณอนุทิน
ครับ
รัฐมนตรีมหาดไทยก็โดน
ใช่ค่ะหลวงพ่อค่ะทีนี้การการฝึกตนเองให้ให้รู้เท่าทันกับกับปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลอกลวงเรื่องของเอ่อการพ้นทุกข์ก็น่าจะใช้ได้อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะหลวงพ่อคะ
<chuckles>
ใช่
ทีนี้การพัฒนาแล้วการฝึกให้ฝึกจิตให้รู้เท่าทันนี้ต้องต้องทำยังไงบ้างคะหลวงพ่อมีข้อแนะนำไหมคะ
ถ้าฝึกอ่อนๆอย่างแย่ ติดตามข้อมูลข่าวสารบ้าง
ครับ
ว่าเขาถูกหลอกกันไปเท่านั้นเท่านี้
อืม
ถ้าถึงเราเราจะโดนไหมเนี่ย
ค่ะ
ใช่
เอ๊ะว่าเราจะโดนกับเขาไหมเนี่ย ตั้งท่าอย่างนี้เวลาใครมาพูดมาชวนลงทุนอะไรให้โอนให้อะไรก็มันจะคำยับยั้งมีเพราะได้ข่าวข้อมูลบทเรียนจากคนอื่นโดนเราก็ไม่ควรจะไปโดนซ้
อืม อื
อืม
ม
ำแต่จะไม่โดนซ้ำก็ต้อง พอรับ พูดจา กับพวกเรามิจฉาชีพเนี่ย ต้องเอ๊ะไว้ก่อน
ค่ะ
เอ๊ะมันจะใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่า
อืม
ลงทุนเท่านี้จะได้เท่านู้น เสียมันมันเสียให้เราเราเสียให้เขาน้อยแต่เขาจะให้เรามาก ตามความเป็นจริงอย่างนี้มันเป็นไหม
อืม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราคิดว่าสมมติว่าคุณมีญาติพี่น้องเยอะเนี่ย คุณจะเอาเงินไปให้คนญาติคนอื่นหรือญาติคนไกลหรือไม่ใช่ญาติ จะให้ใครก่อนระหว่างญาติกับคนอื่น
อืม
ทำไมไม่ไปแนะนำหมู่ญาติ โคตรวงตระกูลตัวเอง ให้มันรวยไปเต็มทั้งวงตระกูลเลย
อืม
ไอ้นี่มันเป็นลักษณะชัดเจนแล้ว เราก็ไม่รู้จักเขาเขาก็ไม่รู้จักเรา
ค่ะ
แล้วมาชวนก็ให้เสียไปทำไม ต้องเอ๊ะไว้ก่อนเลย
อืม
อันนี้
ครับ
อืม
จะจะเป็นหมุนลายที่เขาหลอกกันไหม
อืม
เราจะโดนหลอกกับเขาด้วยไหม
อืม
ถ้าได้สติตรงนี้แล้วเนี่ยความยับยั้งมันต้องเกิด ถ้าไม่เกิดก็ถือว่าเป็นคน บ้าเสียสติ คนไม่มีสติปัญญาอะไรเหลือ ที่จะป้องกันตัวเอง ให้อยู่รอดปลอดภัย การถูกหลอกภัยมันเหมือน มันเจอภัยชนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
การถูกหลอกเนี่ย
ค่ะ
เพราะมันทำให้หมดเนื้อหมดตัวหมดเงินจนกระทั่งบางคนคิดต่อไปถึงหมดชีวิตเลย
อือ
ครับ
ปลิดชีวิตตัวเองเลย
หือ ค่ะ
ตอนนี้ขอให้ฟังข่าวข่าวบ้างประชาชนอย่าจะดูแต่ละครน้ำเน่าไปหมด เออแต่ละครอยู่นี้บางเรื่องก็ดีนะเขาก็เตือนนะเขาก็เตือน
ครับ
อืม
ทำเป็นลูกเตือนแม่แม่เตือนลูกอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วก็เชื่อก็รอดไปแต่ยายคนไหนไม่เชื่อหัวดื้อ <laughs> ลูกๆก็บอก เห็นไหม บอกแล้วยายไม่เชื่อ
อืม
อื
<chuckles>
ม
นี่ละครคุณธรรมนะฮะ
ใช่ละครคุณธรรม
อืมค่ะ
แต่ถ้าดูละครตบจูบจูบตบแล้วก็เดี๋ยวก็โดนตบซับต่อไป
อืม
<chuckles>
การการฝึกนี่ต้องฝึกยังไงดีคะหลวงพ่อนั่งสมาธิเหรอคะหรือว่าฝึกฝึกเรียนรู้จิตใจ ว่าเราต้อง
ฝึกแบบแผ่วๆเลาะเลาะขอบรอบนอกไปก่อน
อืม
ก็คือดูข่าวข่าวว่า
อ่า
เขาถูกหลอกกันกี่รายแล้วตอนเนี้ย
อืม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนเนี้ยมันเอาเงินไทยไปแล้วห้าสิบอ่าห้าหมื่นล้านน่ะ
ครับ
อืม
แล้วเราจะไปเติมเป็นรายต่อไปไหม
ค่ะ
อืม
อืม
ถามตัวเองหน่อยว่าจะเสียตามเขาไปไหม อย่าทำตัวโง่เป็นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ ไอ้ตัวหน้าบินก็ไปปีกไม่ขาหลุดไอ้ตัวหลังก็บินไม่หยุดเข้าไปหลุดหลุดไม่ไหม้อยู่นั่นแหละ
อืม
อืม
บินตามเขาไปทำตามเขาไปเชื่อเขาไป ก็เลยหมดเนื้อหมดตัวแล้วก็หมดกระจิตกระใจที่จะอยู่สู้โลกต่อไปโดยเฉพาะคนแก่
อืม
อืม
คนแก่หาเงินก้อนสุดท้ายแล้วหมดตัวเนี่ย โอกาสจะกลับมันมีได้มันยาก
ค่ะ
ครับ
ต้องรักษาเงินก้อนสุดท้ายให้ดี อย่าให้ใครหลอกไปได้ โดยเฉพาะคนแก่ๆเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวนี่มันมาอ้อนมาออด
อืม
ยังไงก็ต้องไหวทันปิดประตูบ้าน อย่าออกมาคุยกับพูดกับพวกนี้เลย เพราะมันมีวาทกรรม
อืม
ที่สอนกันมามันเหมือนกับเปิดมหาลัยสอนเรื่องนี้กันแล้ว
ค่ะ
ฉลาดโกหกกันทั่วหน้า
อืม
หลอกกันได้ทั่วหน้า
อืม
เพราะฉะนั้นขอให้คนไทย เป็นคนที่ถูกหลอกน้อยที่สุดในโลกกับเขาเถอะ
อืม
อย่าเป็น number one เลย
ค่ะ ก็คือต้องต้องปรับต้องมีการฟังข่าวสารที่มากขึ้นแล้วก็
อืม
ครับ
อืม
อันนี้เป็นฝึกแบบอ่อนๆแล้วฝึกแบบกลางแบบเข้มล่ะคะ
อ่อนๆ ถ้าฝึกแบบหนักหน่วงก็ดูจิต
อ่
อืม
จิตเรางกไหม
า ค่ะ
อืม
คนงกคนงกมาหลอกคนงกกับเราไหม
อ๋อ
ถ้าเราก็งกเขาก็งก ยังไงห่างกันไว้ก่อนดีกว่า
อืม
เขาพูดทำนองจะให้เราร่วมอะไร ลงทุนเท่านั้นเท่านี้เนี่ย เราลองเอ๊ะดูทีว่าเขาไม่ไม่เป็นแน่ญาติให้เขารวยก่อน
อืม
เราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลย
อืม
ต้องไม่ดีกับเราแน่นอน
ค่ะ
คิดว่า ตอนนี้คนมันมีกระบวนการเพิ่มปริมาณจำนวนคนหลอก แล้วความชำนาญในการหลอกลวงมันก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่ชาวบ้านไม่ได้เพิ่มความป้องกันตัวเลย
อืม
อืม
ไม่ได้ฝึกเรียนเพิ่มความป้องกันตัวเลยไอ้นี่มันไปฝึกโน้มน้าวพูดยังไงเขาถึงจะให้เงิน มันไปฝึกอย่างนั้นมามาก
อืม ขนาดสแกมเมอร์ยังต้องฝึก
แต่เราไม่ได้ฝึกเลย
อืมค่ะหลวงพ่อค่ะ
อืม
โอ้ขนาดสแกมเมอร์ยังต้องฝึกแบบฝึกแบบเข้มข้นเลยนะท่อง
ใช่
ใช่
บท
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ท่องวิธีการหลอกลวงการโน้มน้าว
ใช่
ตามข่าวที่ออกมาอย่างเมื่อเช้าเองเนี่ยเก๋ก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส แปลกๆนะหลวงพ่อค่ะ
อืม
โอ้บอกว่าเนี่ยเออผมชื่อกลางครับนะคะติดต่อ
อืม
missed call มาเหรอครับมีอะไรหรือเปล่าอุ้ยเราไม่เคยรู้จักคนคนนี้เลยบางที
อืม
อืม
ก็ add ไลน์เข้ามาเพื่อนบอกว่าเอ๊ะที่ดินตรงนี้ประกาศขายยังประกาศขายอยู่หรือเปล่าครับอ๋อ
เออชวน
ที่ดินประกาศขาย
อืม
คุย
ที่ไหน <laughs> โอ้รีบลบทันทีเลยค่ะหลวงพ่อค่ะมาแบบแปลกๆเยอะมากนะคะต้องต้องฝึกให้มีสติแล้วก็รู้เท่าทันจริงๆไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะในแง่ของการฝึกให้รู้เท่าทันไม่ใช่แค่เรื่องของการถูกหลอกลวงอย่างเดียวฝึกให้พ้นทุกข์ก็ได้ด้วยใช่ไหมคะหลวงพ่อคะ
อืม
แน่นอนเลยฝึกพ้นทุกข์เนี่ยสำคัญที่สุด ดูว่าโลภโกรธหลงมันตัวนำพาความทุกข์
อืม
มาให้
ค่ะ
เราก็ต้องฝึกดูจิตดูใจตอนนี้จิตเราโลภไหม
ค่ะ
โกรธไหมหลงอะไรไหม
ครับ
ต้องดูไอ้สามตัวเนี่ยเข้ามาแทรกใจเราบ่อยไหม
อืม
ถ้าตัวไหนเข้ามาแทรก เอ่อแบบเก่าๆก็จะใช้คำว่าพอโลภเข้ามาจ้าเอ๋ เออ
อืม
จ้าเอ๋เล่นจ้าเอ๋กับมันเรื่อยๆไม่ใช่ให้มันเจอตัวได้ แล้วไม่เอาตัวมันเข้ามาอยู่ในใจเราได้
อืม
ความอยากได้ของใครเนี่ย มันต้องคิดให้ดีว่า ถ้าเขาอยากได้เราเนี่ย เขาไม่หาทางเอามาปนเปื้อเราหรอก
ครับ
อืม
จะให้เท่านั้นจะให้เท่านี้เนี่ย
อืม
พอเราไปนึกว่าตัวเลขที่ให้แม่มันน้อยกว่าที่เราให้เขาไป
ค่ะ
ก็
อืม
ไปเลยจิตอ่อนวบเลย
อืม
ต้องฝึกไอ้คำว่า ทะมะ ภาษาบาลีว่าทะมะ
ค่ะ
แปลว่าห้ามใจฝึกใจ
อ
ห้ามืใจฝึกใจไม่ให้เชื่อง่ายหลงง่ายให้ง่ายจ่ายง่าย
ม อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ลดการตัดสินใจที่อาจจะผิดพลาดแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะหลวง
อืม
แน่นอนเลยแน่นอนเลย
พ่อ อืม
ครับ
ถ้าเรารู้สึกแบบนี้มันจะมาป้องกันเราได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างไฟอย่างอื่น
ค่ะค่ะเห็นที่วัดก็ยังจัดกิจกรรมเรื่องของการฝึกสมาธิอยู่ใช่ไหมคะหลวงพ่อคะ
อืมครับ อา
ทุกปลายทุกทุกอาทิตย์ปลายเดือน
ปีนี้ ทุกอาทิตย์ปลายเดือน
ครับ
อ่า
อาทิตย์ปลายเดือน
อืม
ใครสนใจก็เข้าอบรมได้ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ครับ
เปิดมาเป็นปีแล้ว
โอ
อื้ม
แต่เอาเรารับไม่มากรับทีห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
อืม ครับ
อืม
โอ
แต่ก็ได้รับความสนใจเยอะเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
้
มีคนไปฝึก
ใช่ใช่ใช่ เราฝึกด้วยเป็นมีชั่วโมงฝึกด้วย
อืม ค่ะ
แล้วมีธรรมะ ธรรมยาตราพาเขาชมสวน
อืม
แล้วสวนเนี่ยมันก็จะมีปริศนาธรรมเยอะ
ค่ะ
ไปสอนธรรมะโดยพระปฏิมากรรม
อืม
อืม
ถ้าใครได้ไปแล้วก็จะเห็นว่า รมณียสถานเนี่ย เป็นที่ได้เปรียบ
ค่ะ
ในการฝึกจิตฝึกใจถ้าที่มันไม่เหมาะสมเขาเรียก อาวาสปายะ อาที่ที่ที่ไปฝึกเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
มันต้องไปที่ที่สบายสบาย
อืม
อากาศสบาย
อืม
อืม
อาหารดี
โอ
อ้ากาศสบาย แล้วก็ได้อารมณ์ดีได้เพื่อนดีได้มิตรดีสหายดี
อืม ค่ะ
การได้ไปคุยกับเพื่อนดีๆเนี่ย
ค่ะ
คนที่เขาฝึกมาดีเขาจะไม่พูดเรื่องไร้สาระเรื่องไม่ดี
อื
ค่ะ
ม
ถึงแม้ว่า เรื่องนั้นจริง เขาทำผิดจริง
ครับ
แต่เราถ้าเราไม่มีหน้าที่
อืม
อืม
ไปยุ่งกับความผิดเขาทำไม
อื
ค่ะ
ม
โอ้
อืม
สามารถใช้ได้
ครับ
ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เรื่องของการฝึกจิตให้รู้เท่าทันอะไรต่างๆนะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ วันนี้นมัสการค่ะหลวงพ่อค่ะ
เดี๋ยวขอแถมท้ายนิดนึง
ขอบพระคุณมากครับครับ
ค่ะ
ตอนนี้มะม่วงยายกำราชินีผลไม้ของนนทบุรี
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มออกมาเยอะแล้ว
ได้ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะนมัสการ
เจริญพรครับ
นมัสการลาครับ
ค่ะหลวงพ่อค่ะ